สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่วงทำกับข้าวจ้า วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นตุ๋นกะปิจ้า หมูสามชั้นนะคะ เตรียมไว้ก่อน หอมแดง เดี๋ยวเราจะมาซอยหอมแดงนะ ใส่หอมแดงเยอะหน่อยจ้ะ หอมแดง กะปิ มีกะปิ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ใส่รสดีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาซอยหอมแดงก่อนนะคะ หอมแดงนี่ใส่เยอะๆเลยจ้า ซอยหอมแดงก่อนนะคะ ใส่หอมแดงเยอะหน่อยจ้ะ โอเค จากนั้นเราจะมาหั่นหมูสามชั้น หมูสามชั้นล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาหั่น เดี๋ยวแยกก่อน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ทำชิ้นเล็กหน่อย สูตรนี้จะกินกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะกินเป็นข้าวคลุกกะปิก็ได้นะคะ โอเคสำหรับหมูแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยจ้า มาจ้ะ ใส่น้ำมันพืชเข้าไป พอประมาณนะคะ ก็จะประมาณนี้ ใส่หอมแดงเข้าไป หอมแดง เราจะผัดหอมแดงก่อนนะคะ พอผัดหอมแดงหอมดีแล้ว แล้วก็ใส่กะปิไปหนึ่งช้อนนะคะ กะปิหนึ่งช้อน ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดกะปิให้หอมเลยนะคะ พอกะปิหอมดีแล้วใส่หมูลงไปจ้ะ ใส่พริกไทย รวนหมูก่อนนะคะ ขอเวลาแป๊บนึง จากนั้นใส่น้ำปลาไปนิดนึง น้ำปลา จากนั้นใส่น้ำไปได้เลยจ้า สูตรนี้จะตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราให้เดือดแล้วก็ใส่เราก็จะ ทำไฟไฟอ่อนไฟกลางนะคะ ใส่ น้ำตาลปี๊บเข้าไป น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆ สูตรนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ใส่น้ำเข้าไปอีก ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไป น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวค่อยมาชิมแล้วก็มาเติมได้นะคะไม่พอนะคะ ใส่รสดีไปนิดนึง ใส่รสดีไปนิดนึงจ้า ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึงจะได้มีสีสัน ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ขนาดนี้พอ เดี๋ยวรอให้เดือด เดือดจัดก่อนแล้วก็มาหรี่ไฟกลาง หรี่ไฟกลางแล้วปิดฝาแล้วก็ตุ๋นเข้าไปประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟกลางในการต้มนะคะแล้วก็ปิดฝา โอเคจ้ะเราตุ๋นไปสักพักแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะ เรามาดูกันก่อน ยังไม่ครบเวลายังไม่นิ่มนะคะ ขอชิมก่อน เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งแล้วก็มาชิมได้อีกทีนะคะ อืม ขาดเค็มไปนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้ ให้น้ำแห้งก่อนเดี๋ยวก็มาเติมจ้ะ เกือบจะได้แล้วจ้ะเรามาชิมนะคะ เคี่ยวให้น้ำมันแห้งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาชิมก่อน อืมอร่อยนุ่ม ไม่ต้องเติมแล้วรสชาติดี อืมอร่อย อืม อร่อยมาก ถ้าใครชอบแบบน้ำมีน้ำหน่อยก็ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะแต่อยากจะให้มันน้ำมันแห้งกว่านี้หน่อย แห้งกว่านี้นิดนึงนะคะถ้าใครชอบน้ำประมาณนี้ให้มันออกเหนียวเหนียวประมาณนี้ก็ คลุกกับข้าวแล้วก็พริกขี้หนูโรยเข้าไปก็กินได้แล้วนะคะถ้าใครชอบแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เนี่ย ให้มันออกเหนียวเหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ถ้าใครชอบ แต่ว่าอยากจะให้น้ำมันแห้งกว่านี้หน่อย อ่ะเคี่ยวอีกพักหนึ่ง เคี่ยวสักสามนาทีจ้ะ โอเคจ้ะเราจะเคี่ยวประมาณนี้นะคะเพราะว่า ยังไม่กินตอนนี้จะทำไว้ตอนเย็นนะคะ จะเหลือน้ำน้ำไว้ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วจะประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาใส่จานเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ กินกับข้าว ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้ก็สามารถเคี่ยวให้แห้งกว่านี้นะคะ แบบนี้คลุกข้าว สวยร้อนๆแล้วพริกขี้หนูโรยโอ้ยอร่อยมากเลยจ้ะรสชาติกลมกล่อมนะคะอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ